ไปเอกช่องยูทูบด้วยสวัสดีครับ
โอเค วันนี้ทำอะไรกันครับ วันนี้ทำอะไรกัน
วัน
กิโลครับ
กินขนมจีนขนมจีน
นี้ ทำขนมจีนครับผม
ไหนเปิดฝาทีครับ โอ้ว้าวหนู สุดยอดเลยนะครับผม
ขนมจีน น้ำยาไก่
เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับพี่น้อง ว้าว
กุ๊กเปียกกุ๊กเปียก
นี่นะครับผม
กุ๊กเปียกเอง
โอเค คนละไม้คนละมือนะครับผม
วันหยุดตรุษจีน
มันหยุด
วันหยุดตรุษจีนครับ ทำกระปุ่น
เรียนเชิญนะครับ มีใจก็ตามมานะครับ
ใครที่เสียเมื่อคืนนี้ก็มาเลย
หอไฟแดงนะครับผม
เออน่าตรงเขาอยู่อายุมองไหนครับผมเนี่ย
ฮะ
อายุมองไหนครับเนี่ย
อันไหน
หนาว
ซินซูลูซินซูลูต้ย
อยู่ใส่ก็ครับผมอยู่
ไต้หวันครับไต้หวันไต้หวัน
บ่แม่น
ซินจวงครับผมซินจวง
อ๋ออยู่ไก่ที่จวง
ซินจวงถนนซินซูลู
อ๋อไฟแดงไฟแดงไฟแดง
ที่หอไฟแดงนะครับผม
อาจไปว่างตามมาต่ำกันได้
เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญ นะครับผม โอ้
เสียเลยเสียเลย
นี่นะครับผม เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
วันนี้แดกกระปุ้น3 โลสิ
3 โลครับผม3 โล 2 ขีด
3 โล 2 น้ำยาไก่ครับผม
น้ำยาไก่นะครับ มาเด้อพี่น้องที่อยู่ทางแดนอยู่อังกฤษอยู่สหรัฐ
เจ้าหอดว่าเทศกาลยังไงอันตรายน้องบ้านจะต้องใหม่
น้ำยาไก่ครับ
เอาคือกัน โอ้เรื่องมันเนาะ
พี่นินามานะครับพี่นินา
เบอร์มันเลย จุดถูก
สู้สูตรพี่ได้ไหมครับ
จุดนี้จุดตั้งแต่ไฟ
ไฟใหม่
โอเคนะครับ สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับผม
ไฟใหม่ให้จุดคนเลย
บ๊ายบายจุบุจุบุ